เราจะพา เอฟ ซี ไปเที่ยวเล่นน้ำแม่น้ำกองหม่องทะนะครับ ซึ่งแม่น้ำตรงนี้อยู่ไม่ไกลหมู่บ้านกองหม่องทะครับ คุณผู้ชมหรือ เอฟ ซี ของลุงที่อยู่ทางบ้านอยากมาเที่ยวเล่นน้ำ น้ำที่ใสสะอาดนะครับมาที่นี่นะครับหมู่บ้านกองหม่องทะ นะ แม่น้ำแห่งนี้เดี๋ยวลุงจะพาไปดูครับว่าน่าเล่นแค่ไหน แม่น้ำรันตีครับสหาย เย็นฉ่ำเลยทีเดียว นี่เราลงมาถึงแม่น้ำแล้ว เดี๋ยวจะจอด แต่พูดใจ อืมบรรยากาศดีสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ทางบ้านคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกท่านเลยทีเดียว คลิปนี้ลุงจะพามาแนะนำที่ท่องเที่ยวนะครับมาเล่นน้ำหรือจะมาพักผ่อนหย่อนใจ แม่น้ำที่ใสสะอาดคือแม่น้ำรันตีตอนนี้ลุงจะพา เอฟ ซี ลงไปดูแม่น้ำรันตีที่พอจะเล่นน้ำได้มั่งนะครับลองมาดูแม่น้ำครับ ไปดูก่อนไปดูก่อนโอ้โห อยากลงไปเล่นจังเลย อ่า เป็นสถานที่แม่น้ำที่ใสสะอาดครับ เอฟ ซี ครับแม่น้ำรันตีแห่งนี้มาเที่ยวมาเล่นมาพักผ่อน กันได้นะครับเย็นสบายแน่นอนเลยบรรยากาศ น้ำใสสะอาด สำหรับคลิปนี้ สายน้ำที่ใสสะอาด ฝากให้เป็นคลิป ของขวัญปีใหม่ น้ำสะอาดแม่น้ำรันตี สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ เอฟ ซี ทั่วโลก
ปลาตัดตกตายตัวนึง